ทองพัน
ดูหัวดิ
พี่เราไม่อยู่หน่อยดิ
หัวโคตรโตอ่ะ สโคปก็ไม่มี กูก็ไม่มีสโคปเนี่ย
อะไร
ดูหัวดิ
ขอโทษบ่ได้บ่ เออโอ้ย โอ้โห ผมหลบไม่ได้อ่ะหัวใหญ่กว่าต้นไม้อีก
โอ้โหปืนหีแตดอะไรเนี่ยปืนหีแตดอะไรครับ
โอ้ยใหญ่กว่าต้นไม้
โอ้โหมันยิงหัวไม่ได้อะหัวมันใหญ่กว่าต้นไม้อีก
โอ้
มันอยู่ข้างบนน่ะโคตรน่าหีเลย
ที่ไป18ตัวมัน
ใหญ่กว่าต้นไม้
หลบไม่ได้จริงๆ
เฮ้ยแม่จะหมดแล้วจะถ่าย
โอ้
โอ้ยใหญ่กว่าต้นไม้
โอ้โหเลย ก็เข้าเยอะ มาดิ โอ้โหหัว
หัว นอนหัวนอน นอนหัวนอนนี้
แรก
หัวนอน
ต้นไม้อ่ะ
หัวนอนน่ารักอ่ะ อุ้ยเหี้ยลงมากูตกใจ ปินโดปิน
โอ้ย
ยิงกูยิงกูยิงกูพ่อมึงไงสัตว์ เหี้ยหัวแตกเลยมึงอะ อุ้ยใครยิงกูกูยิงใครใครยิงกูใคร ยิงใครยิง อย่ายิงกู
เวลาจะมันเลี้ยว
เสียงก็ไม่มี
ใช่เสียง
เสียงก็ไม่ แม่งเลย
พี่เราไม่นึงกันไม่ดีพี่
อุ้ยอุ้ยพี่มีไฟพี่มีไฟพี่มีไฟด้วยพี่มีไฟ พี่มีไฟอ่ะ โคตรเจ๋งเลย
นี่พี่น้อง พี่น้องอะไรอยู่นี่
อ้าววิ่งก็เป็นเพื่อน
ทองพัง
ดูหัวดิ
พี่เอามาอยู่หนูดิ
หัวโคตรโตอ่ะ สโคปก็ไม่มี กูก็ไม่มีสโคปอีเหี้ย
อะไร
ดูหัวดิ
โอ้ย
เดี๋ยวฟ้องแม่ดีกว่าแม่ได้ไหม
เหนื่อยขำจนเหนื่อย
พี่เดี๋ยว
ผมใหญ่กว่าต้นไม้อีกอะหลบก็ไม่ได้
เฮ้ยไปไม่ไปไม่ไปไม่
โอ้ย โอ้ยเห็นไหม พี่เผาก็เป็นแบบนี้แหละ
โอ้โห
พี่เผา โอ้ย
ดูหน้าดิ
พี่เผา
ฮะ
พี่จำไอ้หน้าหมาได้เปล่า
อืม
ผมไปเล่นกับตี้เขาอ่ะ
โดนยิงง่ายแน่ เอ้ยเมื่อกี้เราได้ที่หนึ่งปะ
ทำไม ทำไมคือผมได้หรอ
ใช่ใช่ ใช่ป่าวะ
มันดูยังไงว่าที่หนึ่งวะ ใช่แล้วที่หนึ่งมันขึ้นเลข1/6อ่ะ
อืมใช่ โอ้ยพี่คนลงมา
เฮ้ยมันอยู่บนหลังคาปี
คนร้านค่ะ
โอ้ยนะ
เฮ้ยหัวนั่นแหละ
กูตายก่อนเลย เอามาเลือกจุดที่เราลงได้ไง
ได้ได้ แล้วเกิดใหม่ทันทีนะ พี่ดูหัวหนู ดูหัวหนู
อะไร
อะไร
ขำเลยวะ
นี่
ดูพี่อ่ะ
ไม่ดูหัวภาพคนมั่งหนูอยากหัวใหญ่ เออ เฮ้ยดูหัวดูสิ เอ้า
เออ
ได้บอก
ตายไหม
เอา ซุปแน่
พี่นะ เออเออชุบชุบชุบ
ซุปแน่ดิ อ้าว
ทำไมผมชอบฆ่าตัวเองจังเลยนะ
ปอกตายเหรอ
แล้ว
ใครว่าเบอร์3อะ
ลูกกระสุนหมดผมก็เลยอยากเปลี่ยนลูกใหม่
นี่
กูทำไมตานี้กูตายบ่อยๆวะ
มันผม โอ้โหหัว โอ้ย
ทำไมล้มกันบ่อยจังวะ
ชุบหนู โอ้ยมันตก
ไม่เป็นไร ไม่เจอไม่เจอ โอ้โหหน้าผมเนี่ย
พ่อจ๋าบอกเลย พี่ผาต้องมาดูหนู
ไอ้บ้า ไม่ได้คิว
เอ้ยอย่ายิงดิไอเวน
อุ้ยเหี้ย ลงกับเพื่อนกูตรงนั้นดีกว่า
โอ้โหผมใหญ่
เอ้ย
จะบอกว่ารักให้พี่ได้ยิน อย่าเพิ่งบอกว่าไม่จริงเลยหากน้ำตาพี่ไหลลินที่หนูพูดไปพี่ก็เลยไม่
ไม่เห็นขำเลย
พี่บาวันนี้พี่บามาลงกับหนู
อ้อนวอนให้พี่เชื่อกัน เรื่องอดีตช่างมันเธอ
พี่ยังฆ่าใครไม่ได้เลยอ่ะ
กับหนู
ตอนนี้อยู่
<laughs> หัวโคตรกลมอ่ะ
ไม่พี่บาได้
มันไม่มีตะโขบให้เราโอ้โหแดงเถือกเลย
เอ๊ะ
ขอกระสุน AR มั่งดิ
โอ้โห เป็นนี้กัน
คนอย่างดี
นะ
ก็ติดกล่อง
โอ้อะไรวะเนี่ยทำไมมันต้องยิงหัวแตกๆด้วยวะ
ไม่ไอเวน
โอ้โหพัก เรามาขอโทษนะ
อุ้ยพี่มันยิงหนูพี่ เพิ่งไอเวน
นี่
คนยิง ยิงตัวไหนได้วะ
โอ้โหหัวยังแย่โคตรทุเรศเลย
อย่าทำน้อง น้อง
ยิงยากจังว่าหัวก็โต
พี่ขอดูพี่พาวหน่อย เอ้า
<laughs> ดูดิหน้า
พาวอยู่นี่พี่พาวไปดิหันมาดิ
ปิ่นค้าง เนี่ยมันขึ้นที่หนึ่งอะ <laughs> โอ้ทำไมคนนั้นคิวเยอะจังอะ11อีกแก